เวลาไม่มีเงิน คนแรกที่คิดถึงก็คือพ่อและแม่ แต่พอมีเงิน คนแรกที่คิดถึงคือแฟนและเพื่อน อยากได้รถ คนแรกที่คิดถึงคือพ่อและแม่ แต่พอมีรถ คนแรกที่จะไปรับก็คือแฟนและเพื่อน ร้านอาหารหรูๆ บรรยากาศคลาสสิก มีไว้สำหรับแฟนและเพื่อน อาหารบนโต๊ะที่บ้านมีไว้สำหรับพ่อและแม่ โรงภาพยนตร์ ห้างสรรพสินค้า มีไว้สำหรับแฟนและเพื่อน ส่วนทีวีและสวนหน้าบ้านมีไว้สำหรับพ่อและแม่ พ่อและแม่คิดบัญชีค่าใช้จ่ายก่อนนอนก็เพื่อความอยู่รอด ส่วนลูกนอนคุยโทรศัพท์ เล่นโซเชียลก่อนนอน เพื่อให้นอนหลับฝันดี เวลาเรามีความสุข มักจะมองหาแฟนและเพื่อน แต่เวลาที่เรามีความทุกข์ คนที่กังวลหดหู่และเศร้าสลดใจ ก็คือพ่อและแม่ เวลาที่เราประสบความสำเร็จ เราก็มักจะมองหาแฟนและเพื่อน เพื่อนัดฉลองและสังสรรค์ แต่ว่าคนที่ดีใจที่สุดก็คือพ่อและแม่ แต่พ่อและแม่กลับกลายเป็นคนที่เรามองข้ามไป ลูกไปรื่นเริงตามโรงภาพยนตร์ ร้านเหล้า ผับ โต๊ะสนุกเกอร์ และอีกมากมาย พ่อและแม่กลับทำงาน หรือนอนหลับเก็บแรงไว้ทำงานหาเงินในวันรุ่งขึ้น เพื่อแลกกับความสุขของลูก อยากให้ลูกได้เรียนสูงๆ ในเวลาที่แต่งงาน คนที่เป็นธุระหาสินสอดทองมั่น ก็คือพ่อและแม่ คนที่มีความสุขก็คือลูก พ่อและแม่ตำหนิ ตักเตือน บางครั้งเต็มไปด้วยความห่วงใย ก็เพื่อให้ลูกได้ดี แต่ลูกคิดว่าสิ่งที่พ่อและแม่พูดเป็นเรื่องที่ไร้สาระ พ่อและแม่ คือผู้ที่ฝ่าฟันปัญหาเป็นร้อยเป็นพันประการ ก็เพื่อลูก แต่พอลูกมีปัญหา มักคิดได้แค่ ท้อถอย หดหู่ หรืออยากตาย พ่อและแม่คือผู้ที่ปกป้อง และยืนเคียงข้างลูกจวบจนชีวิตจะหาไม่ ลูกกำลังคิดถึงสิ่งใดกันล่ะ คำว่าพ่อหรือแม่ อาจเป็นคำแรกที่เราพูดได้ตั้งแต่เกิด แล้วคุณเตรียมอะไรไว้เพื่อคุณพ่อคุณแม่ของคุณหรือยังคะ เขาบอกว่า ถ้าอ่านแล้วส่งต่อก็เท่ากับว่าได้ชี้นำให้ผู้อื่นที่อยู่ใกล้ตัวคุณเห็นคุณค่า คุณค่าของความรักที่พ่อและแม่มีให้ เสิร์ฟน้ำให้ท่านดื่มกับมือวันนี้ ดีกว่าตั้งหน้ารูปในวันที่สายไป ข้อสำคัญ ควรทำดีกับพ่อและแม่ และเอาใจใส่ท่านในยามที่ท่านยังอยู่กับเรา รักท่านให้มากๆ ที่มา พ่อ แม่ ขอขอบคุณเจ้าของบทความ ซึ่งบทความนี้สามารถเตือนสติให้กับลูกๆทุกๆคน ให้คิดได้ก่อนที่มันจะสายเกินไป บางคนไม่เคยพูดจาดีกับพ่อแม่ แต่กับคนอื่นอ่อนน้อมถ่อมตน บางคนกับพ่อแม่ตระหนี่ขี้เหนียว แต่กับเพื่อนฝูงยอมจ่ายถึงไหนถึงกัน บางคนกับพ่อแม่ไม่เคยรักษาน้ำใจ แต่กับคนอื่นทั่วไปมารยาทดีดี บางคนมองพ่อแม่คือภาระ แต่กับคนอื่นยอมเสียสละได้ บางคนคิดว่าการบอกรักพ่อแม่มันน่าอาย แต่กับคนอื่นพูดหวานได้สารพัด บางคนมองความห่วงใยของพ่อแม่ว่าเป็นเรื่องที่น่ารำคาญ แต่ไปวิ่งหาความห่วงใยจากใครก็ไม่รู้ บางคนไม่เคยรู้สึกขอบคุณที่พ่อแม่ทำทุกอย่างให้ แต่กลับซาบซึ้งน้ำใจเวลาที่คนอื่นทำดีด้วย แค่เพียงน้อยนิดแค่นั้นเอง บางคนไม่เคยแคร์ว่าทำให้พ่อแม่เสียใจมากขนาดไหน แต่ดันไปแคร์ความรู้สึกของคนทั้งโลก จำเอาไว้นะ ต่อให้คนทั้งโลกหันหลังให้กับคุณ แต่จะมีคนสองคนที่พร้อมจะเข้าใจ และก็รักคุณในวันที่คุณไม่น่ารัก อย่าคิดได้ในวันที่ไม่มีพ่อแม่ให้ดูแล ไม่มีแม่ให้คุณรัก ลูกๆสามารถทิ้งพ่อแม่ได้ ในยามที่ลูกไม่ต้องการ แต่พ่อแม่ไม่สามารถทิ้งลูกได้ ไม่ว่าลูกจะเป็นยังไงก็ตาม รักมากที่สุดก็คือลูก สู้ทุกวันนี้ก็เพื่อลูก ทำทุกๆอย่างก็เพื่อลูกน้อย แต่ไม่เคยคิดคาดหวังอะไรจากลูกเลย แค่อยากเห็นลูกมีชีวิตที่ดีกว่าพ่อแม่ แค่นี้ พ่อแม่ก็พอใจที่สุดแล้ว